Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime อยู่กับคอนเทนต์ PlayToy อีกเช่นเคย วันนี้ผมก็มีกันพลาเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ก็เล่นแค่กันพลาเลยแหละครับ แล้วก็ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านด้วยก็เอามาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเรารีวิวเพื่อนๆเขาไปแล้วสองตัวนะครับ ก่อนหน้านี้จะไม่รีวิวเขาก็ไม่ได้ครับ ผมกับเจ้าตัวนี้เลย SD World Hero TENKAMUSODAISHOGUN กุนกุนนะครับผมก็เป็น number สามสิบเจ็ด นะครับนี่สองตัวที่รีวิวไปคือ สามสิบห้า กับ สามสิบแปด นะครับผมโอมิสึกันดั้มเอเรียลกับมุชะกันดั้ม The เจ็ดสิบแปด ที เอช นะครับรีวิวไปที่เรียบร้อยแล้วไปหาดูกันได้ในช่องนะจ๊ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ บาท ได้รับการสนับสนุนจากร้าน เอ็กซ์ พี Hobby Store เจ้าเก่า ก็เลือกเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้นะครับ มีทั้ง Shopee TikTok แล้วก็ Lazada นะครับผม โอเค ก็อันนี้จะเป็นข้างกล่อง ตัวนี้ไม่มีแอนิเมชันนะครับ เหมือนจะทำแล้วก็ล้มเลิกไป ซึ่งผมว่าก็เดียวแหละ แต่ <laughs> จริงๆถ้ามีแอนิเมชันมันทำให้เราให้ให้หุ่นมันขายง่ายขึ้นนะ เราจะอุ่น เอ้ย จะอินมากขึ้นนะครับ จะอุ่นเฉยเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า อ่าเทนคามุโซไดโชกุนตัวนี้กันเลยดีกว่าครับผม โอ้ชื่ออ่านยากมากนะครับ โอเค ไป ไปประกอบกันเลย โอเคครับ ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ TENKAMUSODAISHOGUN SD WORLD HERO นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่ ตัวสุดท้ายนะครับของลายที่ออกมาล่าสุด สอง ตัวที่แล้วที่ประกอบไป อันนี้จะเป็น ออกมา สาม ตัว ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็ตัวแรกก็จะมี มุชะ ทเวนตี้ อ่า The เซเว่นตี้เอท ที เอช แล้วก็โอมิสึ แอเรียล ซึ่ง สอง ตัวนั้นมีเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งก็คือการสกรีนสีมาให้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ไม่มี แล้วก็ตัวนี้ราคาเท่ากับ มูชะ The เซเว่นตี้เอท ที เอช ด้วยนะครับ มาเรามาดูกันในเรื่องของ detail นะครับ สติกเกอร์ บอกเลยว่าเพียบ หน้าอก สติกเกอร์ ตรงนี้สติกเกอร์ กระโปรง สติกเกอร์ ปลายเท้า สติกเกอร์ ด้านข้างนี้สติกเกอร์ ปีกสติกเกอร์ ตาสติกเกอร์อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ข้างหูสติกเกอร์ หน้าผากสติกเกอร์ แล้วก็หน้าผากอีกจุดเป็นสติกเกอร์ อ่า มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ นะ อ่า จุดขยับ หัวเนี่ยหมุนได้แค่นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าหมุนเยอะมันก็จะติดดีไซน์ ซึ่งขยับยากนะครับ ก็สามารถขยับหัวขึ้นมาแล้วค่อยหมุน นะ ถ้าเราหมุน อ่า ไม่ขยับหัวขึ้นมาแล้วหมุนเนี่ยมันจะติดนะครับ อย่างเงี้ยจะเพิ่มจุดขยับให้ได้มากขึ้นอีก นะครับ เอ่อ แขนก็ หมุนไปด้านหน้าได้นิดหน่อย เพราะว่าติดดีไซน์นะครับ แต่ว่าสามารถพับแขนได้นะ อึ๊บ อึ๊บ พับได้ พับได้ มันพับได้นะ แต่ว่ามันติดดีไซน์นะครับ เดี๋ยวพับข้างนี้ให้ดูแล้วกัน นี่พับได้อย่างนี้นะครับ ก็ต้องเอียงมุมออกให้ ให้ ให้ ให้แขนมีสเปซในการ พับนะครับ ซึ่งจะได้ไม่โดนดีไซน์นั่นเอง ส่วนแกนลำตัวไม่ต้องพูดถึงครับ ขยับได้แค่นิดเดียว เพราะว่าติดดีไซน์นะครับ เอ่อ กระโปรงขยับได้นิดเดียว เพราะติดดีไซน์เหมือนกัน ก็คือแข็งๆเนี่ยขยับแทบจะไม่ได้ เอามีสติกเกอร์ตรงกระโปรงด้วย นี่ขยับได้นิดหน่อย ขาไม่ต้องถาม เตะได้ไหม เตะได้ไม่ได้อยู่แล้ว ติดดีไซน์กระโปรงหน้านั่นเองนะครับ แต่งุ้มได้นะ นี่พอแปลงร่างเป็นยานได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้แค่จุดนี้เท่านั้นนะครับ ขาข้อเท้าขยับไม่ได้ขนาดนั้น กระโปรงด้านหลังที่เป็น part backpack ก็ขยับได้นะครับ ไม่รู้ทำขยับมาทำไม ปีกขยับได้นะ อันนี้ชึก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 ก็หมุนได้แหละนะครับ ปืนนี่ก็ขยับได้ แต่ทำทาบไหล่ไม่ได้นะ เพราะว่าติดดีไซน์นะครับ จากที่ผมพูดจะสังเกตได้ชัดว่ามันติดดีไซน์หลายจุดมาก ซึ่ง หงุดหงิดเหมือนกันนะครับ ร่องรอยเป็นตัวทำมาได้ดีนะครับ ตรงนี้ต้องชื่นชมนะ ผมชอบมาก ตัดเส้นน่าจะสนุก แล้วก็ตัวนี้ถ้าตัดเส้นน่าจะสวยขึ้น ถัดมาลูกเล่นสามารถแปลงร่างเป็นยานได้นะครับ ก็คือมีทั้งที่เป็น เอ่อ backpack แยกเป็นยานต่างหาก หรือว่า backpack บวกตัวหุ่นและกลายเป็นยาน ซึ่งผมไม่แปลงให้ดูนะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง วิธีแปลงก็แปลงตามคู่มือครับ คู่มือไม่ค่อยงงเท่าไหร่ แต่ก็แอบต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ ระวังหักนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปแล้วก็ให้คะแนนในช่วงท้ายคลิปกันดีกว่าครับผม โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนนั่นเอง ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าการสรุปแล้วก็การให้คะแนนเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงผู้เดียวนะ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นต่างอย่างไร หรือมีประสบการณ์ที่แตกต่างจากผมลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ โอเค ถึงเวลาชำแหละแล้วนะฮะ <laughs> บอกงี้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้อคตินะ แต่ว่าสำหรับผม ผมรู้สึกว่าราคากับ เอ่อ ของที่ได้มาสำหรับตัวนี้ผมว่ารู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลย สติกเกอร์ในที่เยอะนะครับ แต่ถามว่ามันติดไหม ถ้าสำหรับสายทำสีอาจจะติดนิดนึง เพราะว่าสติกเกอร์มันเยอะเกิน ทำให้เวลาทำสีลำบากนะครับ สติกเกอร์ค่อนข้างจะเยอะนะ ในเรื่องของ เอ่อ พวก detail หรือ เอ่อ ลวดลายเนี่ยผมไม่ติดเลย ผมชอบนะครับ ดีไซน์ แล้วก็ลวดลาย detail บนตัวเนี่ยมันสวยดี ซึ่งเอาตรงๆมันสวยนะ ตัวเนี้ย ถ้าให้พูดแล้วอ่ะ เอ่อ ใช่มันสวยนะ ตัดเส้นหน่อย น่าจะมีมิติขึ้น ถ้าสำหรับใครที่อยากจะต่อดิบจริงๆ ผมแนะนำให้ตัดเส้นเพิ่มนิดหน่อย น่าจะทำให้หุ่นดูมีมิติขึ้นนะครับ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่ผมจะบ่นนะครับ ก็คือจุดขยับมันจะติดดีไซน์อะไรกันนักกันหนาวะ เข้าใจแหละว่าหุ่นมัน มัน เอ่อ มาทรงแบบเครื่องเยอะ แต่ว่าถ้าขยับไม่ได้เลย มันก็ไม่ต่างจากต่อแล้วตั้งเฉยๆป่ะ ถูกปะล่ะ ใช่ไหม แล้วก็จอยหลังเนี่ย คุณจะเห็นว่าจอยปืนตรงนี้ครับ มันคือการเอาจอยนี้ดันเข้าไป เพื่อให้มันแน่น ดังนั้นทุกครั้งที่เราขยับอะ จอย จอยตรงเนี้ย part ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆดันออก ดันออก ดันออก ทำให้ปืนหลวม เราก็ต้องมานั่งกดตลอดเวลา แล้วก็พอมันประกอบกับไอตัวหุ่นเนี่ย มันกลายเป็นว่าหุ่นมันยืนไม่ได้เว้ย มันหนักหลัง ดังนั้นคุณอาจจะต้องหาฐานดีๆมาใส่ ถ้าแบบไม่อยากให้หุ่นมันดูหงายหลังก็ต้องจัดโมเมนตัมดีๆ ซึ่งแม่งแบบ นี่หุ่นราคา ห้าร้อย นะครับคุณ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบ ย้ำว่า ห้าร้อยหกสิบ จอยนี่แม่งแบบ มันดูแบบ ทำไม ทำไมทำแบบนี้วะ แล้วเขาไม่ให้เอกลักษณ์ที่มันเป็นที่สุด มันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของหุ่นชุดนี้ ก็คือไอ้สองตัวแรกมันมี part พิเศษ แต่ไอ้นี่ไม่มี แถมราคาเท่ากับตัวแรกอีก ผมก็เลยงงว่า อ้าว ลุงเอาไงกันแน่วะเนี่ย สติกเกอร์ก็เยอะ part ก็ขยับไม่ค่อยได้เยอะติดดีไซน์นู่นนี่นั่น มีลูกเล่นแค่แปลงร่างเป็นยาน แล้วก็เอา backpack มาแปลงร่างเป็นยาน แค่นั้นน่ะ เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะ part ที่เป็นให้เป็น part สีมาก็ไม่มีไม่ให้มา แถมราคาแพงพอๆกับไอ้ตัวที่มี part สี จะบอกว่า part มันเยอะกว่าก็ก็ได้ แต่ผมว่าราคานี้เราไปซื้อ high grade ดีกว่าไหมอ่ะ หรือ เอส ดี ดี บี Legend หรืออ่าถ้าคุณเอาจะคุ้มหน่อยคุณซื้อ เอส ดี อี เอ็กซ์ ได้สองกล่องเลยนะ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้ราคาไม่คุ้มกับตัวเท่าไหร่เลย ในเรื่องของถ้าใครชอบจะเอามาขยับเล่นก็ตัดไปได้เลย ขยับได้น้อยมาก ติดดีไซน์ซะเยอะนะครับ สติ๊กเกอร์เยอะ สายทำสีก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะอ่า detail อ่ะดี ดีไซน์สวย แต่ว่าเหมือนออกแบบมาแล้วลืมว่าแบบ ลืมออกแบบจุดขยับมาด้วย เอางี้ดีกว่า ขยับแทบจะไม่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ด่า ด่าพอแล้ว <laughs> วิจารณ์พอแล้ว เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกัน ตัวนี้ผมให้คะแนนไปที่ หก คะแนนนะครับ ตัดเรื่องขยับไม่ได้ สติ๊กเกอร์เยอะเกิน เอ่อ เทคโนโลยีใหม่ที่ควรจะให้ก็ดันไม่ให้ เอ่อ อะไรอีก อ่า ไอ้จอยหลังที่ทำให้ขยับบ่อยๆแล้วหงุดหงิด เหมือนออกแบบมาแบบไม่ได้คิดมาว่าตรงเนี้ยมันจะขยับบ่อย แต่จริงๆก็เข้าใจนะว่าไม่ได้อยากให้ขยับบ่อย แต่ว่าออกแบบปืนมา แต่ปืนไม่สามารถพับไปด้านหน้าได้เพื่อบังคับบ่า ออกแบบมาทำไมนะฮะ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ต่างจากผมหรืออยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยพูดคุยได้นะ แบ่งปันความคิดเห็นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะ บางท่านอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนผมส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครชอบก็จัดไปฮะ ลายนี้ออกมาสามตัวตอนนี้นะ แต่ถัดไปไม่รู้จะมีอีกไหม ผมก็ไม่อาจรู้ได้นะฮะ แต่ล่าสุดที่ประกาศออกมาคือลายที่เป็น เอส ดี World Hero เหมือนกัน แต่เป็นลายของ Astair สามตัวนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ หรือใครอยากจะ donate ก็ donate ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.